คิดว่าซนและสายฟ้าเปรียบเป็นสัตว์เลี้ยงชนิดใด ฝั่งทอมมี่ตอบว่าแมวกับหนูนะฮะส่วนคุณนะฮะสายฟ้าจิงโจ้ซนแฮมสเตอร์
คุณลืมไปได้ยังไง
แป๊บนึงนะฮะทำไมถึงตอบแบบนี้ฮะลืมถามอ่ะ
ว่าใน มูดของ ตัวละคร ตัวเนี้ย เปรียบเทียบ feel แบบ Tom and Jerry อ่ะเพราะว่าถึงแม้แบบจะทะเลาะตลอดเวลาแต่ว่าจริงๆแล้วก็รักกันเลย
ที่เป็นสายฟ้าจิงโจ้เนี่ยก็เพราะว่า เราเนี่ยเคยไลฟ์กันแล้วพี่ทอมมี่บอกว่าผมอะเหมือนจิงโจ้
แต่พี่ว่าจิมมี่ไม่เหมาะกับนี่ว่ะเป็น อะไรนะจิงโจ้ไหม
ใช่ มันโรแมนติกตรงไหนวะเป็นจิงโจ้
เขาจำ detail ฉาก kiss scene นะฮะที่ผ่านไปรู้สึกยังไงฮะ
อันนี้คือตัวละครหรือตัวผมอะ
เอ้า
เอาแล้ว
ไม่ผมพูดเร็วเหรอ ผมพูดเร็ว
<laughs> เมามึนปะเนี่ย
ตั้งสติก่อนต้น
หนึ่งเปิดฮะ รู้สึกดีกับเขิน อ้าวเขินของคุณนี่คืออะไร
ก็เขินมันก็ต้องรู้สึก ดีหรือเปล่า
คุณมองหน้าเขาสิครับ
ไม่ใช่
พูดไหนเอาจริงๆเลย
ครับ
ฮะ
คำว่าเขินของคุณคืออะไรฮะ
เขินจริงๆมันมีเขินแล้วรู้สึกแย่ด้วยเหรอพี่
เขินแล้วรู้สึกดีไหม
รู้สึกดีครับ
รู้สึกดีแล้วเขินไหม
เขินครับ
จบ ไปฮะ ฝั่งทอมมี่ตอบว่าแมวกับหนูนะฮะส่วนคุณนะฮะสายฟ้าจิงโจ้ส่วนแฮมสเตอร์
คุณลืมไปได้ยังไง
แป๊บนึงนะฮะขอโทษนะฮะคุณจะเอาแฮมสเตอร์มาเลี้ยงไว้ในกระเป๋าของจิงโจ้เหรอฮะ
ไม่ได้เลี้ยงลงกระเป๋าครับ
หรือยังไง อ๋อแล้วเลี้ยงไหนฮะ
เกาะไหล่เกาะไหล่ครับเกาะไหล่เกาะไหล่
อ๋อเกาะไหล่ สรุปว่าข้อนี้นะฮะ ไม่ตรงนะครับ
ทำไมถึงตอบแบบนี้
แต่ทำไมถึงตอบแบบนี้ฮะลืมถามอ่ะ
รู้สึกว่าในมูดของตัวละครตัวเนี้ยมันเปรียบเทียบเหมือนแบบเป็น feel แบบ Tom and Jerry อ่ะเพราะว่าถึงแม้แบบจะทะเลาะตลอดเวลาแต่ว่าจริงๆแล้วก็รักกันอะไรเงี้ย ความรู้สึกนี้นะ
เวลาคุณพูดหรือคุณมองหน้าเขาสิครับ
ผมเขินครับผม
ออกมา คุณล่ะครับ
ผม ที่เป็นสายฟ้าจิงโจ้เนี่ยก็เพราะว่า เราเนี่ยเคยไลฟ์กันแล้วพี่ทอมมี่บอกว่าผมอะเหมือนจิงโจ้ ใช่ มันโรแมนติกตรงไหนวะเป็นจิงโจ้
แกเขาจำ detail
นี่เขาไม่ใช่เป็นสายฟ้าโซดาเอ้ยเขาไม่ใช่สายฟ้าโซดาเขาเป็นจิมมี่ทอมมี่
ใช่ ใช่เขามองชีวิตจริง
ใช่ ส่วนซนเนี่ยผมให้เป็นแฮมสเตอร์ โดยการที่ว่าดูจากอุปลักษณ์ภายนอกอุปลักษณ์ภายนอกแล้วก็นิสัย
ลักษณะ อุปลักษณ์ไม่ได้
ลักษณะนิสัยและอุปลักษณ์ภายนอก
ลักษณะ
ยังไม่ตื่น โอเค
ดูเหมือนหนู
ใช่เหมือนหนูแฮมสเตอร์
โอเค
อุ้ย
ข้อ2ก็0คะแนนนะฮะคุณยังไม่มีแต้มนะครับตอนนี้ โหติวเตอร์ไฟเตอร์ยิ้มแล้วล่ะด้านหลังเนี่ยคำถามต่อไปนะฮะ ฉาก kiss scene นะฮะ ที่ถ่ายไปรู้สึกยังไงบ้างครับผม
อืม
ตอบพร้อมกันนะฮะ
ชอบไหนอะ
ไม่ที่ผ่านไปไง EP แรกๆฉาก kiss scene รู้สึกยังไงบ้างครับผม
อืม
อย่าลืมนะคำตอบคุณต้องเหมือนกันนะ สั้นๆง่ายๆ3 2 1เปิดฮะ หมุนเลยฮะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่เดี๋ยวก่อนนะ
อะไรฮะ
ขอโทษคำถามที่แล้วผมแบงค์อ่ะ
โอเค
คุณแบงค์เหรอฮะเนี่ย
ใช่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 
ผมได้แล้ว
ฉาก kiss scene นะฮะที่ผ่านไปรู้สึกยังไงฮะ
อันนี้คือตัวละครหรือตัวผมอ่ะ
เอ้า
เอาแล้ว
เหรอ
แล้วแต่คุณฮะใจคุณต้องตรงกับกันนะ
เฮ้ยผมพูดเร็วเหรอ ผมพูดเร็วเหรอ
<laughs> เมามึนปะเนี่ย
ตั้งสติก่อนต้น
ไอโซนโลกจริงโลกยันชีวิตจริงผมบอกเลย
จริงๆมันคือมันเข้าไปอยู่ในสายเลือดผมแล้ว
โอเคพร้อมนะ3 2 1เปิดฮะ รู้สึกดีกับเขิน ได้ไหมฮะอันนี้กรรมการว่าไงฮะ อ้าวเขินของคุณนี่คืออะไร
ก็เขินมันก็ต้องรู้สึก ดีหรือเปล่า
คุณมองหน้าเขาสิครับ
ไม่ใช่
พูดไหนเอาจริงๆเลย
ครับ
ฮะ
คำว่าเขินของคุณคืออะไรฮะ
เขินจริงๆมันมีเขินแล้วรู้สึกแย่ด้วยเหรอพี่ใช่ไหม
เอ้าเขินบางทีแบบสมมติเราไปล้ออะไรในสิ่งที่เขาไม่ชอบเราจะเขินอายแบบไม่อยากให้ล้อก็ได้ไง
อ๋อเหรอ
อ๋อ
ถูกป่ะแม็ก
เขินก็
เขินแล้วรู้สึกดีไหม
รู้สึกดีครับ
รู้สึกดีแล้วเขินไหม
เขินครับ
เอาจบ อุ้ย คุณนี่มันขี้ชิปนะเนี่ยคุณน่ะ โอเคทั้งหมดได้ทั้งหมด3คะแนนจาก5นะครับผม สุดยอดฮะ เดี๋ยว
รู้นะคุณต้องติดตามมาตลอดนะครับเพราะว่าถ้าบอกก่อนมันก็ไม่สนุกใช่ไหมจริงๆมันต้องแบบ
ไม่แต่เราจุ๊บกันไปตอน EP แรกแล้วไง
จะจูบอีกปะล่ะ
จุ๊บเลยจุ๊บเลย
เดี๋ยว เก็บไว้ดีกว่า <laughs> เก็บไว้ก่อน
ทำไมไวจัง